ไปเรื่องธนาคารไทยพาณิชย์หน่อยคุณอรการ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะปิดท้ายเนี่ยไปดูเรื่องดีๆนะคะ เพราะว่าล่าสุดนะคะทาง SCB ธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเลยนะคะ ที่ให้สินเชื่อกับ INDORAMA ถึง 6,000 ล้านบาทเลยคุณผู้ชมนี่ค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะนำโดยดร.ยันยงไทยเจริญ รองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจ wholesale นะคะได้ตอกย้ำนโยบายส่งเสริมการเงินที่ยั่งยืน บอกว่ามุ่งเน้นเลยนะการพัฒนาโซลูชันทางการเงินที่ยั่งยืน ด้วยการบูรณาการมุมมองทางด้านของสิ่งแวดล้อมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และบริการทางการเงินที่ครบวงจรค่ะ รวมไปถึงกระบวนการพิจารณาการให้สินเชื่อที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้า และคำนึงถึงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมและสังคมไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในแนวทางสนับสนุนประเทศไทย ในการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจหมุนเวียนและคาร์บอนต่ำด้วย แล้วก็ยังบอกด้วยว่าพร้อมที่จะเดินหน้าสนับสนุนสินเชื่อ ที่เชื่อมโยงกับการดำเนินงานด้านความยั่งยืนจำนวน 6,000 ล้านบาท ให้แก่ Indorama Ventures หรือว่า IVL นะคะ โอ้ IVL นี่บริษัทยักษ์ใหญ่เลยคุณผู้ชม เป็นบริษัทเคมีภัณฑ์ชั้นนำระดับโลกนะคะ เป็นผู้ผลิตเม็ดพลาสติก PET Recycle นะคะสำหรับบรรจุภัณฑ์เครื่องดื่มรายใหญ่ที่สุดของโลกเลยนะคะ เพื่อบริหารจัดการสภาพคล่อง แล้วก็เป็นเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการเพิ่มขีดความสามารถในการดำเนินงานด้วย โดย SCB หรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์เป็นธนาคารไทยแห่งแรกเลยค่ะ ที่สนับสนุนสินเชื่อประเภทนี้ให้แก่ IVL ซึ่งก็คาดหวังความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ จะมีส่วนช่วยสนับสนุนเป้าหมายทางด้านของความยั่งยืนให้แก่ IVL สู่การเป็นองค์กร Net Zero อย่างที่ตั้งใจ แล้วก็เป็นการยกระดับเศรษฐกิจสังคมที่ดีขึ้นในระยะยาวด้วยนะคะ 6,000 ล้านบาทเลยค่ะ
สุดยอดมากฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ายังอยู่ที่ประเด็นการเมืองแต่คราวนี้เป็นศึกซักฟอก